ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางจากสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน รถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่ง
อืมวิ่งมากันนะครับ
เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์
ไฟมาตามเวลาแล้วผู้โดยสารช้าอีกแล้ว
ต้นทางจากสถานียะลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นสามอัตราพิเศษราคา ยี่สิบบาท และ สามสิบบาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต้นทางจากสถานียะลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ